สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้ก็เอามือถือมาซ่อมนะครับ เป็นมือถือ iPhone แปด Plus นะครับ ที่ห้างอ่า เมย่านะครับ ที่ iCare นะครับ อ่านะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ ก็เอามือถือมาซ่อมนะครับ ที่ศูนย์ iPhone นะครับ ได้เบอร์ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็มือถือน็อก ซื้อมาใช้ประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับ ก็เกิดอาการแบบเปิดเปิดไม่ติด อ่านะครับ เกิดเปิดไม่ติด ก็เลยแบบพังไปเลยนะครับ
เราไม่ต้องเช็ดทับแล้วใช่ไหม
ที่ iCare นะครับ ที่ iCare จะมีศูนย์อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะครับ แล้วก็ที่เมย่าสองแห่งนะครับ
ผมออกไป
แต่ว่าร้านข้างนอกก็จะแพงนิดนึงนะครับ
แค่กล้องตอนนี้เอามาซ่อม
ร้านข้างนอกจะแพง บรรยากาศของห้างเมย่านะครับ ก็จะร่มรื่นนะครับ ด้านข้างก็จะร่มรื่นนะครับ ร่มเย็นเนาะ อยู่สี่แยกถนนนิมมานเหมินและเจ็ดยอดนะครับ และระหว่างถนนห้วยแก้วไปมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นห้างที่มีสีสันนะครับ แล้วก็สะดวกสบาย ก็รอรับคิวนะครับ มีคนมีลูกค้าไม่เยอะนะครับ แต่ว่าคาดว่าก็คงไม่ไม่แพงเท่ากับศูนย์บริการข้างนอกนะครับ เมื่อวานตอนแรกก็บอกว่า เก้าร้อย นะครับ แต่ว่าพอโอ๊ตไปทำคอนเทนต์อยู่ที่ห้วยตึงเท่านะครับ ส่งเมสเซจมาบอกว่าถ้าจะซ่อมต้อง สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อย โอ๊ตก็คงไม่ไหวนะครับ คือแพงเกินไปก็เลยเอามาซ่อม ตัดสินใจเอามาซ่อมที่ศูนย์ของ Apple โดยตรงดีกว่านะครับ ถึงจะอาจสมมุติว่าจะแพงก็อาจจะนะครับดูก่อนนะครับ แต่น่าเชื่อถือดีนะครับ บริการดีด้วยนะครับ